ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ปกติและ VIP ของแม่นลิน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ ห้า ฟัน ห้าศูนย์ เจาะ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และ ห้าสาม ชุดสามตัว ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ